สวัสดีครับเพื่อนๆ ThaiMarine ครับผมโคตรเหนื่อยเลย รีบแพ็คเรือยางรีบแพ็คเครื่องนะครับสองเครื่องสามเครื่องเตรียมเครื่องให้ลูกค้านะครับผมเข้ามาอีกหนึ่งเครื่องแล้วพี่จากสงขลานะครับเครื่อง 18 แรงคนจริงเหมือนกันคนนี้ โอนเงินนะครับเต็มจำนวนค่าส่งค่านี่โอนเรียบร้อยลองเป็นลูกค้าผมดูนะแล้วจะรู้ว่าจะได้สิทธิพิเศษอย่างไรนะครับผม เดี๋ยวผมจะเช็คเครื่องนะครับ 18 แรงม้านะครับผมจะส่งให้พี่จากสงขลานะครับรอรับได้เลยนะพี่นะเครื่อง 2 จังหวะนะพี่ต้อง run-in นะครับ 10 ชั่วโมงผสม auto lube นะครับผม ใช้คันเร่ง 50 ไม่เกิน 70% ของคันเร่งนะครับ run-in คือพี่ใช้ปกติขับไปเรื่อยๆนะครับไม่ใช่การสตาร์ททิ้งไว้ในถังน้ำนะพี่นะใช้งานปกติเลยครับผมถ้าพี่ทำตามเงื่อนไขของผมก็จะอยู่ในประกันนะครับพี่เดี๋ยวเช็คเครื่องให้พี่เลยครับนี่ครับผมนี่เรือยางเตรียมอยู่นี่โอ้โหเรือยางก็เตรียม เครื่องผมผลิตปี 2023 นะครับ นี่มาดูใกล้ๆกันครับผม เครื่อง 18 แรงม้านะครับจะได้ถังน้ำมันนะครับผม สายน้ำมันลูกบีบนะครับแถมให้ครบนะนี่ครับอุปกรณ์นะครับหัวเทียนก็แถมยางใบพัดปั๊มน้ำนะครับสาย safety นะครับผมถุงอุปกรณ์คู่มือครบนะครับ เครื่องของเราจะเป็นเครื่องหางสั้นนะฮะ17 นิ้วนะครับผมออกกับเรือบ้านเราได้ทุกโมนะครับผมน้ำจืดน้ำเค็มเล่นได้หมดครับผม อะไหล่ตรงนี้เป็นตัวเดียวกับยามาฮ่าเลยนะครับเพื่อนๆสามารถเทียบอะไหล่กับยามาฮ่าได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะรีบแพ็คจะส่งให้พี่จากสงขลาก่อนนะครับผมอยากให้ของผมออกวันต่อวันเลยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ ThaiMarine ไปด้วยนะครับผมส่งอีกเครื่องแล้วผมเมื่อกี้ก็จัดไปชุดหนึ่งแล้วครับผมสำหรับท่านที่กล้าๆกลัวๆนะครับไม่กล้าโอนเงินนะวันนี้ก็ยอด หลายเครื่องแล้ววันนี้ก็หลายเครื่องแล้วโอนเงิน 100% ครับผมลูกค้าผมนะไว้ใจได้ครับผมจองมาได้ของแน่นอนครับผมสินค้าตรงตามรีวิวนะตรงตามปกแล้วกันครับผมไม่มีบิดพลิ้วครับไปยังไปไงไปอย่างนั้นครับเพื่อนๆโอนเงินได้ของแน่นอนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ThaiMarine ไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม